บ่วงใบบุญ ละครสะท้อนสังคม พล็อตเรื่องกินขาด ตีแผ่ความดราม่า จนโซเชียลไฟลุก เรียกได้ว่า ยิ่งดูยิ่งมัน ลุ้นกันทุก EP สำหรับละคร บ่วงใบบุญ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ที่โดนใจแฟนๆละคร เพราะบทดราม่าที่ตีแผ่จากเรื่องจริงที่มีอยู่ในสังคม อย่างแม่ผัวจอมวายร้าย ที่รับบทโดย กวางกมลชนก กับสะใภ้ผู้น่าสงสารพูดไม่ได้ อย่างจอยศิริลักษณ์ และลูกชายผู้ต้องคำสาปด้วยโรคสองบุคลิก อย่างโออนุชิต ทำเอาแฟนๆละครแห่คอมเมนต์ ถึงฝีมือการแสดงในไลฟ์สดทุกตอน ไม่แค่นั้น นักแสดงในเรื่องที่มากความสามารถมาปะทะบทบาทกัน จนคาดเดายาก ยกให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พล็อตเรื่องกินขาด จนได้รับคะแนนความนิยมแบบท่วมท้น ด้านกวางกมลชนกกล่าวว่า กระแสละครบ่วงใบบุญดีมาก ตั้งแต่ออกอากาศตอนแรกเลย บางคนเขียนมาในเฟซบุ๊กอยากหยิก ในแฟนเพจกวางเองค่ะ คนก็คอมเมนต์มาเยอะว่าละครสนุกมาก สะใจมาก ด้านจอยศิริลักษณ์กล่าวว่า รู้สึกประทับใจมาก ฟีดแบ็กดีเกินคาด เกินกว่าที่เราคาดหวังไว้มาก จอยรู้สึกดีใจมากๆจริงๆ ภูมิใจกับละครเรื่องนี้มาก อยากขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันและชื่นชมจอยในบทบาทของใบสี จอยขอขอบคุณจริงๆค่ะ ส่วนทางด้านโออนุชิตได้กล่าวว่า เป็นเวลานานมากที่โอเดินตามท้องถนน และมีคนเรียกชื่อโอเป็นตัวละคร ล่าสุดก็เกิดขึ้นกับโออีกครั้ง ตอนนี้โอเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนเรียกว่า ระดม ขอขอบคุณช่อง 8 มากที่ให้โอกาสโอมารับบทบาทนี้ โอขอฝากละคร บ่วงใบบุญด้วยนะครับ เรื่องราวยังคงเข้มข้น สอนใจ และอีกไม่กี่ EP ก็จะได้ลุ้นกับนักแสดงรุ่นเล็กอย่าง โอมทิติวัฒน์ จูนชลฤดี แอนนาเสืองามเอี่ยม ปุ๊กปิ๊กชอนชัน ที่ออกมาสร้างสีสัน เรื่องราวชวนติดตามกันมากขึ้นเป็น2เท่า สามารถรับชมความสนุกแบบครบรสได้ในละคร บ่วงใบบุญ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8